กับแม่ของเจ้าสองตัวนี้ ไม่ได้หวังเอียงจากเจ้าเลยลูก ไม่พอกอดได้ไหม
ไม่ให้แม่กอดได้ลูกกลับมากับแม่แล้วครับ
ลูกหลาน
มึงว่า มึงหักกูหลายแม่นบ่ฮะบักกาด
เนี่ยแหละลูก
มึงหักกูหลายซ้ำไหนมึงหักกูหลายซ้ำไหนมึงบอกกูมาปะ มึงบอกกูมาปะ
แม่แบบนี้กาดำลูก
พ่อกับแม่หักเจ้า จนว่าพ่อกับแม่ ตายแทนเจ้าได้พุทธลูก
แม่ละลูกตายแน่จังไรบุเดลูก
มึงหักกู จนตายแทนกูเลยเป็นบอกกาฮะ
ลูกหลาน
พยายามที่แบบนี้
ได้ พวกสูสองตัว ต้องการแบบนี้กูจะจัดให้พวกมึง มึงสิจะตายสมใจมึงแท้ มึงลดหาทีเองมึงนะมึงสองตัว
ลูกหลาน
กูจะฆ่ามึงตายค่าตีนกูมึงนี่แหละ มึงถ่ายอยู่นี่มึงอย่าหนีไปใส่ มึงถ่ายอยู่นี่เดี๋ยว
กาดำ
จะจัดการเลย
ลูกหลานมันจะเป็นป่าเป็นกรรมนะลูก
ตายไหมวะ
กาเสียครับ พี่กาดำลูกว่าเสียแบบนี้
ตายแท้ไหมวะ
เป็นกันนะ
ไหวบ่พี่ไหวบ่
บอกกาดำอีกาดำโถ
เจ็บบ่พี่
มึงนี่กล้ามันเห็นอะไร
กาดำอย่า
อีกาโดน
อย่าเดี๋ยวลูก
ฮะ อย่าจังได
กาดำ
พวกมึงสองตัว กาเขามึงถอยไป กาดำมือนี่แหละจะเป็นมือวันตายของมึงกูจะขายมึงให้มันตายห้าสิบ เป็นยังไงล่ะ
กาดำ กาดำลูกสาวสาว
พวกมึงต้องหาทีเอง
เฮียจังเสีย
ลูกหลาน
พี่พ่อของเจ้าเนี่ยค่ะ
อีกาโดน
อย่าลูก
บอกว่าเจ้าสิตีพ่อกับแม่ เจ้าสิเฮ็ดอหย่างก็ตามซะ เจ้าสิจำพ่อกับแม่ เจ้าได้บ่ พ่อก็ยัง